สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ
ตัฟซีรอัลกุรอานโดย อาจารย์มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัมมาบะอ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับและพี่น้องที่ติดตามเสียงอิสลาม ทุกๆท่านนะครับในทุกๆช่องทาง นะก็ขอให้พี่น้องนั้นได้พยายามนะครับที่จะได้ติดตามรายการต่างๆนะครับเป็นสาระความรู้ความเข้าใจที่จะนำพาชีวิตของเรา นะครับได้ประสบพบเจอ กับสิ่งที่ถูกต้องตามหลักการของอัลอิสลามถือว่าเป็นความรู้ อีกมุมหนึ่งและอีกวิธีหนึ่งที่เราได้ศึกษาร่วมกันนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นในช่วงของ การศึกษาอัลกุรอานนะครับที่ พยายามเน้นย้ำเพื่อให้มุมมองและข้อคิดนะครับกับพวกเราทุกคนนะครับว่า กุรอานที่เป็นธรรมนูญกุรอานที่เป็นทางนำและทางรอดของมวลมนุษยชาตินั้น สามประการนี้เชื่อเหลือเกินนะครับมันก็ควบคุมและพอเพียงที่เราจะได้บอกกับตัวเราเองนะครับว่าแล้วเราจะทำอย่างไรให้กุรอาน แล้วเราจะทำอะไรได้นำกุรอานมาเป็นส่วนหนึ่งของการ ดำเนินชีวิตรายวันของพวกเราทั้งหลาย พี่น้องผมอยากที่จะได้ให้ เราได้ เขาเรียกตั้งปณิธานร่วมกัน นะครับในเรื่องของอัลกุรอาน จะอ่าน จะสะกดจะเพิ่มพึ่งการศึกษาอะลิฟบาตา หรือการท่องจำ หรือการฝึกอ่านให้ถูกต้อง หรือจะเป็นความหมาย หรือจะเป็นความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นอยู่ในขั้นตอนใดหรือใน ใน ช่วงใดของการศึกษาอัลกุรอานล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราควรทั้งสิ้น นะครับอีกประการหนึ่งนั่นก็คือว่าอยากให้เราทุกคนได้บริหารจัดการในเรื่องของเวลา ที่จะได้นำอัลกุรอานมาสู่เวลาดังกล่าวนั้น นะครับ ไม่ใช่แค่วันเดียว หรือช่วงเดียวบางครั้งเราทำได้ครับแต่เวลาช่วงของ ไม่เรียกว่าวิกฤตช่วงของ อะไรต่างๆที่มันรุมเร้า ถ้าเป็นนักเรียนช่วงสอบ นะครับ ถ้าเป็น วัยรุ่นหน่อยนะครับก็ช่วงที่จะต้องเขาเรียกมีกิจกรรมมีงานมีฝึกงานมีอะไรทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย มันก็จะเป็นเขาเรียกว่า เหตุการณ์จะนำพาให้เราเลิกในสิ่งที่เราได้วางเอาไว้แต่ถ้าเราตั้งปณิธานว่า ทุกวัน นะจะกี่นาที จะกี่เท่าไหร่อย่างไรมันอยู่ที่เราเลยตั้งไปเลยครับ ช่วงไหนบ้างกลางวันเช้ากลางวันเย็นบ่ายกลางคืนก่อนนอนได้หมดเลยครับเพื่อให้รู้ว่ากุรอานต้องมาอยู่ใน อะไรยี่สิบสี่ชั่วโมงรายวันของพวกเราให้ได้ เริ่มจาก เขาเรียกถ้ายังไม่เคยนะครับก็เริ่มจากน้อยๆเริ่มจากเล็กๆเริ่มจากค่อยๆแล้วก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆมันจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นั้นพี่น้องไม่ต้องใส่ใจ นะครับขอให้เริ่ม และสิ่งต่างๆนั้นมันจะมันจะค่อยๆรันไปเองค่อยๆเ, เดินหน้าไปด้วยตัวของมันเองอินชาอัลลอฮ์ขอให้เรานั้นได้เริ่มต้นและมีหัวใจที่มีการพัฒนาต่อเนื่องมันก็จะเกิดการเรียกว่า ทิ้งไม่ได้ละไม่ได้น้อยไม่ได้เพิ่มได้และเดินหน้าอย่างเดียวมาสิ่งต่างๆเหล่านี้จะตามมาเหมือนดังที่เราใช้ชีวิตในโลกดุนยานี้นะครับว่า เราทำงาน จะทำเท่าเดิมไหมเวลาเราขึ้นตำแหน่งก็งานเพิ่มขึ้นนี่เพิ่มขึ้นมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็จะคิดจะไต่เต้าคิดจะพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของดุนยาดุนยาเรายังคิดได้และอาคิเราะห์หรือแม้กระทั่งเรื่องของความดีต่างๆเราจะคิดไม่ได้กันนั้นหรือนี่คือสิ่งที่จะบอกว่ากุรอานคือธรรมนูญกุรอานคือทางรอดและทางนำของมวลมนุษยชาตินะครับครับพี่น้องครับกลับมาในเรื่องของอัลกุรอานที่เรายังอยู่ในซูเราะห์อันกะบูตนะครับ วันนี้อายะห์ที่หกนะฮะอายะห์ที่หกนะครับของซูเราะห์อันอันกะบูตนะครับถ้าความในตอนที่แล้วนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกถึงเรื่องเอ่อใคร พูดเพื่อให้เราได้ได้ เขาเรียกโฟกัสไปว่าใครก็ตามที่หวังที่จะเจอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นหมายความว่ารู้ว่าจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารู้ว่าวันแห่งการตอบแทนรู้ว่าวันจะต้องเอ่อ เขาเรียกถูก สอบสวนถูก ตัดสินนะครับในเรื่องพฤติกรรมในดุนยานี้ อย่าลืมว่าอาญันมันแน่นอนอยู่แล้วดังนั้นเมื่อเราหวังและเรารู้และเราเข้าใจและเป็นอีมาน ของเรานะครับเราต้องทำอะไร อันนี้ก็ต้องถามตัวเราเองแล้วเราควรจะต้องทำอะไรรู้จะไปพบคนนี้ อยากที่จะไปพบคนนี้ต้องเตรียมอะไรครับ นะทั้งการแต่งกายทั้งข้าวของที่ติดไม้ติดมือไปเรายังบริหารได้และวันนี้ถ้าเราจะไปพบกับอัลลอฮ์เราจะต้องเตรียมตัวอะไรไปอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ให้เรานั้นได้ได้รู้และได้ตระหนักนะครับต่อมาครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกนะครับบอกว่าวะมันญาฮะดะ ฟะอินนะมายุญาฮิดุลินัฟซิ พระองค์ได้ให้อีกหนึ่งมุมมองนะครับว่าที่บอกว่าใครก็ตาม ที่ได้อุตสาหะต่อสู้หมั่นเพียรพยายามดิ้นรนในการที่จะ ได้ เขาเรียกพัฒนาตัวเองนะครับต่อสู้ดิ้นรนเพื่อ เพื่ออะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดนะเขาต่อสู้เพื่อตัวเอง แปลความหมายคืออะไรถ้าเขาดิ้นรนถ้าเขาพยายามหักห้ามใจตัวเองไม่ให้ตามอารมณ์ใฝ่ต่ำของตัวเองไม่ให้ตามอะไรที่มันค้านต่อหลักการอิสลามอันนี้มันต้องเขาเรียกต้องต้องดิ้นรนนะต้องต่อสู้นะครับ อย่าคิดว่าเราอยู่อย่างนี้อะไรยังไงก็ได้ไม่ใช่นะแสดงว่าเราตามอารมณ์ ศัตรูที่ฉกาจที่สุดที่ร้ายที่สุดไม่ใช่คนข้างๆเรา ไม่ใช่ ร้ายที่สุดคือฮาวานัฟสูของเรา ร้ายที่สุด อันตรายที่สุดและมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา เขาเรียกเป็นเชื้อที่มันฆ่าไม่ตายเนี่ยนะครับ นะ นั่นก็คือ อารมณ์ใฝ่ต่ำ ฮาวานัฟสู ที่เราเรียกกัน มันแหละครับที่บอกพยายามให้เราขี้เกียจมันแหละครับพยายามที่จะบอกว่าให้เราไม่อยากทำนั่นไม่อยากทำนี่อยากสบายๆอยากจะอะไรต่อมีอะไรนั่นแหละครับ ดังนั้นใครก็ตามที่ดิ้นรนต่อสู้ กับฮาวานัฟซูของตัวเอง กับข้อผิดพลาดของตัวเอง และพยายามที่จะปฏิบัติ ตามหลักการ พยายามที่จะปฏิบัติตามคำสั่งใช้ นะครับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันเนี้ยต้องต่อสู้ดิ้นรน ไม่มีความผมพูดหลายครั้งพี่น้องครับว่าไม่มีความว่าเคยชินชอบ นะในเรื่องของศาสนาไม่มีครับมันต้องลงมือปฏิบัติจนกว่าความเคยชินและความชอบ รักอันนั้นจะเกิดขึ้น นั่นหมายความว่านัฟซูของเราที่ถูกสร้างขึ้นไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาและมันสอดคล้อง นะฮะมันสอดคล้องนะกับสิ่งที่อิสลามได้สอนเอาไว้ มันจึงต้องใช้อีหม่านและการศรัทธา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่ามันญาฮะดะใครก็ตามที่ต่อสู้ดิ้นรน นะเพื่อต่อต้านฮาวานัฟซูของตัวเองให้และก็ต้องให้สอดคล้องกับหลักการของอัลอิสลาม ฟะอินนะมายุญาฮิดูลินัฟซีดังนั้น การต่อสู้ของเขาเพื่อตัวเขาไม่ว่าเขาจะทำดีหรือทำไม่ดีไม่ว่าเขาจะตามหลักการหรือตามนัฟซูตัวเองทั้งหมดคือเขาทำเพื่อตัวเองทั้งสิ้น ถ้าทำไม่ดีล่ะครับอย่าบอกว่าทำไม่ดีเพราะคนนั้นฉันอย่างนั้นเพราะคนนี้ไปโทษคนอื่นไม่ได้เพราะ เพราะสิ่งที่เราทำเราชอบ มันถนัดมันมีความรู้สึกมันสนุกสนานมีความรู้สึกรักใคร่มีความรู้สึกอยากจะทำ ถูกไหมครับ ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นนักเรียนเนี่ยนะครับแอบไปดูดบุหรี่แล้วบอกว่าเพื่อนชวนเนี่ยพี่น้องครับ อย่า เพราะเขาชอบ เพราะเขาพยายามที่จะไปอยู่ในกลุ่มนั้น วันที่โดนจับแล้วก็อ้างถ่ายเขาเรียกซักทอดไปหมดไม่ใช่เพราะเขาชอบ ว่ามันยะฮะดะ ฟะอินนะมายุญาฮิดูนัฟซี ก็ พยายามเขาต่อสู้เขาดิ้นรนก็เพื่อตัวเองแต่ใครก็ตาม ที่พยายามที่จะนมาซพยายามที่จะเรียนรู้พยายามที่จะปฏิบัติเรื่องของศาสนาพยายามที่จะเผยแพร่ศาสนาเขาพยายามและดิ้นรนต่อสู้ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อคนอื่นครับ เพื่อตัวเขาแปลว่าเขาก็จะได้รับผลบุญเพราะเขารู้และหวังว่าเขาจะได้รับภาคผลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่ทำเพื่อจะ ให้ใครได้ ถ้าทำเพื่อให้ใครได้ทำเพื่อแสดงว่าเพื่อตัวเองเองแหละ เราอยากจะได้รับตำแหน่งได้รับยศจะได้รับการชื่นชมอันนี้ก็ไม่อิคลาสแน่นอน ถูกไหมฮะดังนั้นไม่ว่าอันใดก็แล้วแต่จะเรื่องดีหรือไม่ดีก็ตาม นะครับทั้งหมดเหล่านี้ทำเพื่อตัวเองทั้งสิ้น และพี่น้องครับถ้าเราจะทำเพื่อตัวเองทำในเรื่องดีไม่มันจะได้ไม่ดีกว่ากันนั้นหรือว่าเราทำเพื่อให้เรารอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันแห่งการตอบแทนทำเพื่อตัวเองไม่ดีกันนั้นหรือเพื่อเราจะได้เป็นบุคคลหนึ่งที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และปฏิบัติตามหลักการที่พระองค์ได้สั่งใช้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอินนัลลอฮะละกอนียุนอานิลอาลามีน อันเนี้ยเพื่อให้รู้ว่าอย่าบอกว่าทำเพื่อที่จะยกย่องอัลลอฮ์และอัลลอฮ์จะได้สูงส่งต่อไปไม่ ไม่ว่าใครจะศรัทธาหรือใครจะทรยศหรือใครจะฝ่าฝืน ไม่มีผลอะไร ไม่มีผลอะไรณอัลลอฮ์ซุบฮานะกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ดังนั้นความเชื่อในอดีต ความเข้าใจของบรรดากุฟฟารมักกะฮ์ คิดว่าการที่เขาต่อต้านท่านนบีการที่เขาไม่ยอมรับอัลลอฮ์จะได้ ลดอำนาจของอัลลอฮ์ลงอาอูซุบิลลาห์ไม่ใช่เลยครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอินนัลลอฮะละกอนียุนพระองค์ผู้ทรง มั่งคั่งเหนือ เหนือจากประชาชาติทั้งปวงทั้งหลาย ไม่ว่าใครจะ ทำดีหรือทำชั่วหรือศรัทธาหรือไม่ศรัทธา พระองค์ ทรงเหนือทุกสิ่ง นะครับแต่คุณศรัทธาใครที่ศรัทธาเขาจะได้ตัวเขา รอดพ้นจากการลงโทษใครไม่ศรัทธาก็ได้จากตัวเขา อย่าบอกว่าใครทำร้ายอย่าบอกว่าเอ่อเพราะนั่นเพราะนี่ไม่เลยครับเพราะเขาทำตัวเขาเองเพราะเราทำตัวเราเองเราก็ต้องหันกลับมาดูหันกลับมามองนะครับว่า ทำอย่างไรให้เรานั้นอยู่ใน บริบท ของผู้ที่ศรัทธาบริบทของผู้ที่จะรอดในวันแห่งการตอบแทนนะครับ อายะถัดไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวัลลซีนะอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตนี่คือตัวอย่าง เป็นตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้น ชัดขึ้นแบบไหนล่ะครับว่าและบรรดาผู้ศรัทธาที่เขาได้ปฏิบัติได้ศรัทธาแล้วและปฏิบัติคุณงามความดีทั้งหลาย เห็นไหมครับ พี่น้องลองดูนะครับว่าในอายะกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์จะบอกว่าอามานูนะศรัทธาแล้วนะวะอามิลุศศอลิฮาตและปฏิบัติคุณงามความดีทั้งหลาย ไม่ใช่แค่เรื่องอิบาดะห์อย่างเดียว ไม่ใช่เรื่องของการ ถือศีลอดการละหมาดที่ที่เป็นรูปธรรมที่ได้ถูก ระบุไว้อย่างเดียวนะครับ ในเรื่องของการอยู่ร่วมสังคม การพูดจาไพเราะการไม่โกหกการคือเป็นภาพใหญ่ๆที่ให้รู้ว่าอยู่ในสังคมก็ต้องใช้อามัลุสซอลิฮาตการงานที่ดีนี่ถือว่าเป็นการงานที่ดีทั้งหมดเลยที่อิสลามได้สอนไว้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้เกียรติซึ่งกันและกันการรักใคร่ซึ่งกันและกันการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งหมดเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นอามัลุสซอลิฮาต มันอยู่ที่แหละครับว่าดังนั้นที่บอกว่าใครก็ตามที่อีมานมีศรัทธาแล้วและปฏิบัติอามันที่ดีงามแล้วทำไมครับ พระองค์ได้บอกว่าลานุกัฟฟิรันนะอันฮุมซัยยิอาติฮิม เราจะ ลบล้างบาปความชั่วของเขาที่ได้กระทำ พี่น้องเวลากุรอานบอกเขาว่าลบเนี่ยพี่น้อง อย่าอย่าเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาแล้วคำนวณ ความหมายไม่ใช่ นะครับบอกอย่างนี้เพื่อให้รู้ว่า เราไม่ต้องมานั่งเขาเรียกไม่ต้องมานั่งเสียเวลาในการคิดคำนวณ เพราะ ซ้ายและขวาของเรามีผู้บันทึกความดีและความชั่วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วครับจะทำดีจะทำชั่วมีผู้บันทึกเรียบร้อย แต่ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้อย่างนี้เนี่ย เพื่อให้รู้ว่าถ้าทำความดีบันทึกความดีแล้วยังไม่พอนะ ยังให้ไปลบ ความผิด ที่กระทำ นี่คือความเมตตาที่พระองค์ประทานให้ นะครับแล้วไม่ต้องคำนวณ จะทำผิดต้องคำนวณว่ามีมีความดี มีความดีเขาเรียกอะไรนะมีความดี รอไว้อยู่แล้ว ต้นทุนแล้วไม่มีพี่น้องครับ นะความคิดอย่างนี้เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง เราต้องคิดในเรื่องของการทำความดี เราต้องคิดในเรื่องของการในความเมตตาที่อัลลอฮ์เตรียมและประทานให้กับผู้ศรัทธา ผู้ที่ศรัทธาและปฏิบัติคุณงามความดีละยูกับละนุกัฟฟิรันนะอันฮุมซัยยิอาติฮิม และอะไรต่อครับ ไม่ใช่แค่ลบล้างครับ ไม่ใช่แค่บอกว่า จะจะ ปลดให้จะผ่อนเบาให้ไม่ใช่แค่นั้น นะ แต่ถ้าหากว่าเรามองเรื่องของคำแปลเรื่องของเอ่อเขาเรียกมองเข้าข้างตัวเองอะนะ เราก็จะสบายใจและก็ยังคงคิดอยากจะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เพราะคิดว่า ต้นทุนของความดีเรามีเยอะ ทำบาปสักนิดหน่อยจะเป็นอะไรไปเอาซุบิลละ บาปคือบาปพี่น้องครับ อย่าคิดคำนวณเหมือนคณิตศาสตร์ ที่บอกทำอย่างนี้มีต้นทุนขนาดนี้ถ้าเสียไปขนาดนี้ก็ยังอยู่ในเขาเรียกอยู่ในต้นทุนอยู่ไม่ใช่ นะครับไม่ใช่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอย่างนี้เพื่อให้กำลังใจพวกเราทั้งหลายว่าเราศรัทธาเราปฏิบัติคุณงามความดีอย่าคิดว่าไม่มีผล แล้วอย่าคิดว่าเราทำไปก็ไม่เห็นมีใครเห็นด้วยกับเราเลยนะในสังคมอย่างนี้เขาต้องพูดจาแบบหยาบคายในสังคมอย่างนี้ต้องชิงดีชิงเด่นในสังคมอย่างนี้ต้องทรยศหักหลังและต้องเขาเรียกพูดอย่างทำอย่าง ไม่ อันนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนและเป็นสิ่งที่นัฟซูเราพยายามผลักดันให้เราไปในทิศทางที่ตรงข้ามกับศาสนา แต่กุรอานบอกว่าอะไรวัลลซีนะอามานูวะอามิลุสซอลิฮัตใครก็ตามที่และบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วและปฏิบัติคุณงามความดีทั้งหลายแล้วละนุกัฟฟิรันนะอันฮุมซัยยิอาติฮิม ให้พึงรู้ว่าแท้จริงอัลลอฮ์จะอภัยโทษอัลลอฮ์จะลบล้างบาปทั้งหลายของพวกเขา วะลานะวะลานะจซียันนะฮุม นี่แหละครับพี่น้อง นี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกกันว่าคนที่เข้าใจคนที่รู้ นะครับเราบรรดาซอฮาบะห์นี่เมื่อฟัง ตรงนี้นะ พวกเขาทั้งหลายลืมลืมคิดไปเลย ว่าเขาจะทำความดีแค่ไหน แปลว่าอะไรครับแปลว่าเขาจะทุ่มเททำความดีแบบไม่เหลียวหลังเขาเรียกแบบไม่ต้องมาคิดคำนวณมากหรือน้อยไม่เลยลงมือทำความดีเพราะอัลลอฮ์ได้บอกว่าวะลานะจซียันนะฮุมอะห์ซะนัลลซีกานูยะมะลูน นะ เราจะประทานหรือจะมอบรางวัลจะตอบแทนพวกเขาเหล่านี้ตามอะไร ดีกว่าที่เขาได้ปฏิบัติอีก แปลว่าอะไรครับ แปลว่าได้โบนัสทวีคูณ จะได้มอบหรือจะตอบแทนรางวัล นะครับ จะให้รางวัลจะตอบแทนผลที่ดีงามในการปฏิบัติในการอีหม่านในการศรัทธาในการเชื่อฟังในการยอมรับอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อสู้กับฮาวานัฟซูของตัวเองกับสังคมรอบข้างที่มันฝืนและมันค้านต่อหลักการของอัลอิสลาม พวกเขาทั้งหลายจะได้ถูกรางอาจจะได้ตอบถูกตอบแทน ดีกว่าที่เขาได้ลงมือทำดีกว่านะ ดีกว่าที่เขาได้ลงมือทำแปลว่า ถ้าตัวอย่างว่าทำนี้ได้แค่หนึ่ง ได้แค่นี้แต่ ผลตอบแทนที่อัลลอฮ์จะให้ มันเกินจินตนาการของมนุษย์เกินจินตนาการของผู้ที่ทำความดีทั้งหลายดีกว่าอย่างเขาเรียกว่าไม่มีขีดจำกัดจินตนาการไม่ได้เลยแค่ไหนพี่น้องลองดูถ้าวันนี้เราทำงานโรงงานเขาบอกมีโบนัสให้ มันจะมีขมวดอยู่ข้างหลังว่า โบนัสเท่าไหร่ครับ สิบเดือนเห็นไหมฮะมีขมวดจะเท่าไหร่ก็มีขมวดหมดแต่อัลลอฮ์ไม่มีขมวดครับอะห์ซะนะอะห์ซะนัลลซีกานูยะมะลูนดีกว่ามากกว่าประเสริฐกว่า สิ่งที่เขาทำเสียอีก นั่นหมายความว่าไม่ต้องไปคำนวณเรื่องความดีเลยพี่น้องไม่ต้องไปคิดเลยว่าเราจะได้อะไรและไม่ได้อะไรคิดอย่างเดียวว่าเราต้องศรัทธาและต้องทำความดีตามคำสั่งใช้ตามรูปแบบที่มีจากมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือสิ่งหนึ่งที่กุรอานสอนและบอกกับพวกเราทั้งหลายนะครับเอาละครับพี่น้องครับเวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มูฮัมหมัดอาลี นัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน